ขอร้อง เอาเสียงพวกนี้ออกไปจากหัวฉัน ต่อ EP 3 เลยครับพี่ต่อ EP 3 เลย ผมอยากเห็นพี่ปวดหัว ต่อครับ EP 3 ขอร้องพี่สุดหล่อไวโมจิไวโมจิ พี่โคตรเท่เลยครับ ขอ part 3หน่อย พี่ครับ EP 3หน่อยครับพี่หัวใจ ต่อครับพี่ชายสุดหล่อขออีกครับ EP 3 ผมเป็น FC พี่มานานแล้ว เอ้ยร้องไห้เลยKing of Roblox เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว ในเมื่อพวกคุณอยากเห็นผม suffer หนักขนาดนี้แล้วเราก็ ผมไม่มีทางเลือกนอกจาก ไม่เล่นหรอก <laughs> ถามจริง คิดแล้วว่าผมจะกลับมาเล่น ไม่มีวัน <laughs> โอเคกลับมาเล่นก็ได้ by the way นะครับ เรามาอยู่กันในเกมที่ทรมานที่สุดใน Roblox A Dusty Trip อัปเดตใหม่ Storm เพิ่มพายุเข้ามา เกมนี้สงสัยเขาคิดว่าอุปสรรคในเกมยังมีไม่มากพอนะครับ เขาอยากจะให้เรา suffer หนักกว่าเดิม เขาเลยเพิ่มพายุเข้ามาด้วย สุดยอดไปเลย เหตุผลหลักๆที่ผมมาเล่นอัปเดตนี้นะครับ ไม่ใช่เพราะว่าพายุเว้ย แต่เขาอัปเดตกระบะซิ่งมา Flame Truck โอ้ว้าว แม่เจ้า นี่มัน สวยงามที่สุดในโลก เป็นไง นี่คือกระบะวัยรุ่นสร้างตัวของพี่ไอ้พวกเด็กน้อย ได้เวลาไปส่งผักในเมืองแล้ว กด F ประกอบก่อนเลย นี่กระบะซิ่งพี่เอง โอ้ my god ดูเครื่องยนต์ นี่มันเครื่องยนต์สุดเทพ ผมไม่รู้ว่าเครื่องยนต์อันนี้ มันใช้อะไร ใช้แค่ oil เหรอ ผมนึกว่ามันใช้แบบเครื่องดีเซลอ่ะ ผมนึกว่ามันใช้ดีเซลสิ ผมอยากจะรู้ว่าอันนี้มันใช้อะไรในการเติม ใช้น้ำมันธรรมดาเหรอ เปิดหน่อย โอ้ ใช้แค่แก๊สธรรมดาว่ะ เอาละได้เวลาปิดฝาหลังก่อน แล้วทำไมเขาถึงไม่แถมล้อมาให้วะ เฮ้ย เขาควรที่จะแถมล้อกระบะสุดเท่มาให้ผมด้วยดิ กูต้องมาทนใช้ล้อไม่มียี่ห้อกระจอกกระจอกแบบนี้ อยากได้ล้อมิชลินว่ะ โอ้ don't mind if I do นี่เลย ผมได้ทำการย้อยนะครับ แก๊สก็ผมอีกอันหนึ่งมาเติมใส่อันนี้ โอ้โหคราวนี้แหละมึง โอ้โห18 ลิตร ไปได้ยาวๆ กูบอกเลย อุ้ยไหนดูดิ เฮ้ย รถคันนี้เปิดไฟหน้าได้ โอ้ กูน้ำตาจะไหล เฮ้ย กด R สตาร์ทเครื่อง อยากรู้ว่ามันเร็วหรือเปล่า นะครับ เอาทำไมรถกูไม่ไปวะ ลืมปลดเบรกมือ โอ้
ฟินสุดๆฟินสุดๆไปเลยแล้วทำไมมันผสม RGB ด้วยวะโหฟังเสียงเครื่องฟังเสียงเครื่อง เสียงเครื่องคือแบบ นิ่มนวลมาก Amazing มาก ไม่เหมาะที่จะแบบเป็นกระบะแต่งกูเลยอะวินครับเสียงมันนิ่มไปอะช่วยเปลี่ยนเสียงมันแบบเสียงกระบะแต่งได้ไหมเอาแบบท่อดังๆเลยท่อดังๆ เฮ้ยใจเย็นดิพายุเข้าแล้วเนี่ย Oh no Oh no stop แบบนี้ผมต้องหาที่หลบก่อนไหมอะ ไม่ จะทำแบบนี้ ดิฟออกนอกเส้นทางออกนอกลู่นอกทาง ผมไม่สามารถขับตรงๆได้เลยนะครับ เป็นรถที่แบบขับยากมากจริง นี่แค่กิโลแรกกูก็แบบ ลำบากลำบนจะตายโหงหมดแล้วเนี่ย โอเคเราผ่านปั๊มมาผมไม่แคร์ เกมนี้เอาเข้าไปมีทั้งพายุและพายุทราย ผมควรที่จะจอดระหว่างทางไหมเหมือนผมเริ่มเห็นควันละนะครับควันเริ่มออกมาละแสดงว่ากูจะต้องไปหาน้ำ simulator แล้วไหม ตากูจะบอดเลย มึงแสงอะไรวะเนี่ย โอ้ยมองไม่เห็น กูมองไม่เห็น mutant ลั่นไกปืนลั่นไกปืนลากมั่วเลย มึงด้วยไม่ต้อง ทะลุเข้าไปเลย แล้วใครเขาเอาก้อนหินมาวางไว้ตรงประตูทางเข้าวะกูถามจริงแล้วกูจะเข้าไปยังไงเนี่ย ผมเข้าไปไม่ได้เกมนี้แม่งเกรียนกูละคุณผู้ชม คนบ้าเลยเอาก้อนหินมาวางไว้ตรงหน้าบ้านตัวเองวะน้ำเหลือกี่ลิตรเหลือศูนย์มึงจะบ้าเปล่าวะหมดเร็วเกินไปแล้วเดี๋ยวผมเอากระป๋องอันใหม่นะครับผมเก็บเอาไว้ เพื่อการนี้โดยเฉพาะ สตาร์ทเครื่อง เฮ้เฮ้ boys let's go การควบคุมดีเหมือนกันนะเนี่ยเราทำเป็นเล่นไป นะครับทำเป็นเล่นไปการควบคุมถือว่าดีใช้ได้เลยนะเนี่ยแต่ตะกี้ทำไมมันควบคุมไม่ดีผมไม่รู้นะครับผมควรที่จะจอดระหว่างทางไหมเราควรที่จะหาน้ำเอาจริงแล้วใครเอาก้อนหินมาปิดประตูทางเข้าคือมึงต้องการอะไรกับชีวิตกูวะเนี่ยหยุดนี่คือการปล้นส่งน้ำมากรา ลัมโบ เจอออย โอเค เจอออยก็ยังดีนะครับเจอออยก็ยังดีออยเหลือเท่าไหร่ โอ้โหยังเหลือเยอะเลยอะ เติมออยแล้วก็ปิดฝาเราจะเอาออยนี่ไปด้วย Oh no มันอยู่ใกล้มากเลยอะผมว่าไม่ใช่แล้วอะ เราควรที่จะแบบรีบขับรถไปไกลๆว่ะ ไปเถอะเพื่อนไปเถอะ ข่าวนี้แหละมึงตอนมืดแล้วผมมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับในระยะ2 เมตรที่อยู่ข้างหน้า ถ้าเกิดผมไปชนตัวอะไรตายนี่ผมต้องขออภัยโอ้โหนี่ มันบ้าสุดๆไปเลยมันมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย ถ้าดับกลางทางนี่คือจบเลยนะ น้ำมันเรายังมีอ่ะแต่น้ำเปล่าอ่ะมันไม่มีอ่ะขอร้องเถอะ ข้างหน้าคงไม่มีก้อนหินใช่ไหมผมมองเลยไม่เห็นเลย ว่าละผมไม่ควรที่จะแบบ ออกไปตอนกลางคืนว่ะเสี่ยงรถคว่ำมาก ตายหาละ กูอยู่กลาง middle of nowhere คุณผู้ชม นี่มันไม่ดีเลยกูกลับเข้ารถแล้วก็ขับเหมือนเดิมก็ได้ผมไปดูน้ำมานะครับน้ำผมมันเหลือประมาณ2 ลิตรยังถือว่าไปได้อยู่นะครับยังไปได้อยู่ ผมว่าเราค่อยๆขับไปดีกว่าเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราเจอก้อนหินคุณผู้ชมผมไม่กล้าขับเกินแบบ60หรือ80หรือ100อะไรขนาดนั้นน่ะเดี๋ยวมันชนทีเดี๋ยวมันพลิกคว่ำอ่ะ ทำไมวัยรุ่นสร้างตัวอ้าว ทำไมวัยรุ่นสร้างตัวต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย สิ่งที่มันแย่ที่สุดคือกูไม่เห็นข้างทางโอเคกูเจอข้างทางแล้ว แป๊บนึงนะ ไม่ต้องลงโอ้ยสะดุ้งอ้าว no no oh oh my god กูโดนต่อยคารถ พระเจ้ากูเกลียดเกมนี้สุดๆไปเลย This game sucks so bad กูโดนแวมไพร์ฆ่าด้วยมันมีแวมไพร์ด้วยเหรอเนี่ยอย่าลืมที่จะเตรียม garlic เอาไว้ด้วยแต่ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมผมสามารถเกิดใหม่ได้เว้ย ตะกี้ผมออกไปนอกรถไม่ได้ไง โอ้โหแล้วแม่งก็ติดบัก แวมไพร์แม่งก็ หายไปแล้วด้วย เฮ้ยยังดีที่ผมแบบตายเกิดได้ไอเวรพวกนี้ กูไม่ไหวแล้วนะพวกมึงเป็นแวมไพร์เหรอ ไม่สิพวกนี้ไม่
Can you speak English? My name is Jeff.
โอ้พระเจ้านี่มันแวมไพร์อ้าว กระเทียมอยู่ตรงไหนกูไม่มีกระเทียม โอ้ปืนทำอะไรไม่ได้ด้วย โอ้ my god guys มันตายยังวะ โอ้ผมฆ่าแวมไพร์ได้แล้ว ตะกี้มึงบินโฉบกูเหรอแม่งกูสะดุ้งหมดเลยอะ ในโบสถ์เนี่ยนะ ไม่มีอะไรเลยอะ กูเอาชีวิตกูมาทิ้ง นี่คืออะไรมีดาบด้วยเหรอ เหมือนแวมไพร์มัน drop ดาบให้กับผมนะครับ เฮ้ย จิ้มได้ไหม นั่นไงเยี่ยมเลย สิ่งที่หายากกว่าน้ำคือน้ำมันคุณผู้ชม นี่มันแย่มากๆเฮ้ย อะไร ฝนตกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ต้องขับรถไปเดี๋ยวนี้แล้วไหม แต่คุณผู้ชม รถผมมันไม่ยอมไปอ่ะ แป๊บหนึ่งมันร้อนมันร้อนถ้าผมเปิด E ตรงนี้เอาไว้ฝนมันจะหยดลงไปข้างในไหม โอ้พระเจ้าแอดมินจู่ๆเขาก็เสกของมาให้ผมคุณผู้ชม นี่เป็นเรื่องที่ผมนั้นไม่เคยคาดฝันมาก่อนเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวผมเว้ยผมไม่ได้เติม นี่หรือเปล่าวะไอ้เครื่องยนต์คู่ V8 ที่น้องๆพูดถึงเนี่ย แต่มันต้องใช้ดีเซลไงในการเติม ผมเอาเก็บเอาไว้ด้านหลังก่อนแล้วกันบางทีมันเร็วเกินไปนะครับผมจะคุมไม่ได้เว้ยโอ้ล้อโพเทนซ่า Oh my god กูได้ล้อใหม่ Stop แสงแบบ นี่มันเกินไปละ ล้อมันเท่ากันไหมเนี่ยน่าจะเท่ากันแหละผมไม่รู้ว่าน้องเขาหลอกผมหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเห็นบางคอมเมนต์เขาบอกผมว่า เราสามารถเติมดีเซลเว้ยเข้าไปข้างในในตรงที่มันหล่อเย็นได้ ผมไม่รู้ว่ามันจริงไหมถ้าเกิดว่ามันไม่จริงนะครับกูจะโทษคอมเมนต์นั้นตอนนี้ก็ยังขับได้ปกติ กูว่าเริ่มขับไม่ได้ละ ทำไมมันรู้สึกแบบมันช้าจังวะกูขนของเยอะไปอย่างนั้นเหรอหรือว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แป๊บหนึ่งขอดูเครื่องตรงนี้หน่อย ดีเซลก็ยังมี5ลิตรเหมือนเดิม เหมือนผมขนของเยอะเกินไปเหรอหรือว่ากูควรเอาเครื่องนี้ออกวะ ติดข้างบนนี้แม่งเลยอะ ไปดิ เนี่ยมันช้าแปลกๆมันแทนกันไม่ได้บ้าที่สุดเลยน้ำมันดีเซลกู หรือว่าถ้าเกิดมันเป็นเครื่องดีเซลแล้วผมอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการหล่อเย็นมั้งผมไม่รู้ดิภารกิจหาน้ำยังคงดำเนินต่อไปคุณผู้ชม สิ่งที่ผมสั่งจาก Supply Drop มาเนี่ย ผมไม่ได้เจอน้ำนะครับ ส่วนใหญ่เป็นพวกแบบน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกแบบเพลียมากๆเอาละดึงขึ้นก่อน ไม่ จริงๆผมควรที่จะไปจอดไกลๆนะครับ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวแป๊บนึงนะหมุนเมาส์โอ้ my โอเค กูยิงแบบนี้เลยแล้วกัน มีตัวอะไรอยู่ข้างในไหมครับ ลั่นไกมั่วเลย นี่สิ สุดยอดเฮ้ยนี่ อาจจะเติมน้ำได้เปล่าเนี่ยมันแท้งน้ำอ่ะ สรุปนะครับไม่มีน้ำแต่มีกระเทียมโอเคกูเอากระเทียมไปด้วยเลยเอาแปะไว้ตรงหน้ารถเนี่ยแหละเป็นเครื่องรางนำโชคเอาไว้ตรงนี้ กดแซด กูบอกกดแซดแล้วกูแดกเข้าไปแต่ไม่เป็นไรผมเจอกระเทียมอีกอันหนึ่งจาก supply drop กด Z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  เนี่ยมันกด Z เพื่อเอาวางตรงนี้ไม่ได้อะคุณผู้ชมมัน F ได้อย่างเดียวอ่ะก็คือวางเนี่ย ไปละ ไปแล้วนะ
เล่นมาตั้งนานกูเจอน้ำ2 ลิตร
แล้วข้างนอกก็มืดด้วยคุณผู้ชม ผมหาน้ำมา หลายหลังแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมหาน้ำมาหลายหลังแล้วมากๆผมกลัวว่าผมจะโดนโจมตีโดยแวมไพร์เนี่ยแหละโอ้มีอยู่แค่2 ลิตรเอง 1.9 ด้วยซ้ำอ่ะผมได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ตรงแถวๆหลังบ้านผม ทำไมมันมืดแล้วมองไม่เห็นหาอะไรสักอย่างกูไม่ว่าอ้าวหนีก่อนเข้าบ้านแล้ว ไม่ไหวแล้วปิดประตู โอเคผมจะไม่ไปไหนแล้วนะครับจนกว่ามันจะถึงเช้า
A few minutes later.
พอเริ่มเห็นทางนะครับเราก็กลับเข้าสู่ถนนของเราเลย คุณผู้ชมจำได้ไหมถ้าเกิดมันเข้าสู่กิโลที่5เนี่ยเราจะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นทางสะพานขาด เหมือนยิ่งขับมันยิ่งชันนะคุณผู้ชมดูดิมันชันนะเว้ย นี่ผมขับ120นะเนี่ย ทางมันชันน่ะ เหมือนเราเริ่มขึ้นเขาแล้วว่ะคุณผู้ชมถึงจุดหมายแล้ว ที่ที่เรานั้น ปิดคลิปเอาไว้โอ้ my god ตรงนี้ไง ผมต้องค่อยๆขับไปใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะขับขึ้นมาบนถนนเร็ว เครื่องกูมันติดขัดอะไรวะเนี่ยผมรู้แล้วว่าเครื่องเรามันติดขัดอะไรคุณผู้ชมเห็นควันหน้ารถกูไหม น้ำหมดอีกละ ไอปัญหาเรื่องน้ำนี่มันเป็นสิ่งที่ผมแก้ไม่ได้จริงๆอ่ะ นี่ก็เป็นแก๊สหมดเลยกูเติมน้ำเอาแถวไหนได้บ้างวะเนี่ยแล้วดูอุปสรรคสิ เฮ้ย อย่างนี้กูจะรอดไหมเนี่ย คุณต้องขับรถแล้วก็พุ่งโอ้โหโอ้โห เครื่องมันติดติดดับดับอยู่นั่นแหละคุณผู้ชมผมรีใหม่เลยนะครับพอไปถึง5กิโลปุ๊บกูรีใหม่เลยกูไม่ไหวละคือไอ้เครื่องที่ผมใช้อ่ะมันร้อนเร็วมากเว้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าผมลองเปลี่ยนเป็นเครื่อง V8 ตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยผมอยากจะรู้ว่ามันจะสามารถแบบไปได้เร็วกว่าเดิมมากไหมแล้วเครื่องมันร้อนเร็วกว่าเดิมมากไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำนะครับก็คือผมแม่งจะเติมตั้งแต่เริ่มเกมเลยแล้วคราวนี้ผมก็จะไปยาวๆเลยแล้วดูสิ่งที่เขาให้กูมาคุณผู้ชมส่วนใหญ่เป็นแต่แก๊สนะครับที่กูนั้นไม่ได้ใช้โอ้ นี่กูตาฝาดไปใช่ไหม คุณผู้ชมกูเล่นไปเป็นชาติกูเพิ่งเจอถังน้ำ ผมเพิ่งเคยเห็นถังน้ำมัน drop นั่นน่ะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดกูไม่เจอกูต้องกดสั่งไปเรื่อยๆอย่างงี้เหรอโอ้ my god ตื่นเต้นว่ะ นี่เครื่องดีเซลเลยนะเทอร์โบคู่นี่หน่อย140แล้ว คือถ้าชนทีนึงคือกูตายคุณผู้ชม <laughs> ใช่ไหมชนทีนึงคือกูตาย โหนิ่งๆเลยอะ160แบบนิ่งๆอะคุณผู้ชม นิ่งๆโคตรนิ่ง รถโคตรดีอะขับโคตรไวอะ ลุงนี้กูว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์นานแล้วดิวะ ดูขับนิ่งๆแบบโคตรดีอ่ะ แม่งทะลุ 160 ไปแล้วคุณดูดิ แต่ถ้าแบบขับมืดๆค่ำๆนี่ไม่เอาครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมผมถึงกิโลเมตรที่4นะครับภายในไม่ถึง5นาที ต้องขอขอบคุณเครื่องยนต์อันนี้มากๆเลยเว้ย ผมแบบโคตรซาบซึ้งใจที่ผมจอดนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมเห็นถังน้ำตรงนั้นไหม สำคัญมาก เอาแล้วนะพี่นะโอ้โห ปืน แม่เจ้า โอ้โห หวังว่าคงจะมีน้ำเยอะนะคุณผู้ชม มืดมากละ นี่ก็ AK เหมือนกันอะ มีกี่ลิตรเอ่ย <gasps> เต็มแม็กซ์โอ้โหพระเจ้า I love it guys I love it น้ำเหลือ 1.5 แล้วอย่างนั้นเราใช้ถังเก่าให้มันหมดก่อน อย่างนี้เดี๋ยววะถ้าเจอน้ำนี่คือสวรรค์นะครับเปิดออกมาเติม เฮ้ย รถผีอีกแล้ว มันจะเข้ากิโลเมตรที่5แล้วอ่ะมันอยู่ข้างหน้าผมแล้วคุณผู้ชม ผมว่าเรารอให้มันเป็นตอนเช้าก่อนดีไหม ผมมองอะไรไม่เห็นแล้วอ่ะ แป๊บนึงดับเครื่องก่อน ดึงเบรกมือ โอ้ย ตอนเช้าเสร็จปุ๊บ แม่งฟ้าผ่ารถกูคุณผู้ชมประตูกูหายหมดเลย กว่ากูจะเห็นทางรู้ไหมว่ามันยากมาก โอ้ my god ผมจะต้องจอดไปดูน้ำมันก่อนไหม มันเป็นแต่น้ำมันกระป๋องสีแดงนะครับผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ โอเคเราค่อยๆขับไป โอเค อันนี้แหละผมว่ามันยากแล้วเราต้องกะล้อให้มันดีๆอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือกูต้อง <laughs> สภาพ อันนี้แหละผมว่ายากคุณผู้ชม โอ้โหเครื่องแรงเครื่องแรง ผมว่าเราไปได้ ไปโลด ส่วนอันนี้ต้องใช้ความเร็วนิดนึง เอ้ย ดีไหมวะโอ้ยแม่ง ใจจะหลุดคุณผู้ชม ถ้าไม่ผ่านมันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ไปได้ไปได้ไปได้ โอ้โห ตรงนู้นคือต้องขึ้นใช่ไหม ต้องขึ้น ป๊าบ Oh my god what the hell เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง ดับเครื่องยนต์ก่อน ผมว่าผมชิบหายละ รถกูจะร่วงไหม
What am I gonna do?
เฮ้ยผมกดออกผมกดอีออกจากรถไม่ได้ คุณผู้ชมกูแย่แล้วนี่แป๊บนึงอี Oh no Oh no Oh no guys กูชิบหายแล้ว แล้วรางนี่จะไปต่อยังไง รถกู AK กูอยู่ตรงนี้หมดเลย มีรถคันใหม่ให้กูไหม กูอาจต้องประกอบใหม่แล้วเนี่ย นี่คือสิ่งที่เรียกได้ว่าชิบหายที่สุดในโลก ปลดเบรกมือ ผมไม่สามารถที่จะเร่งเครื่องอะไรได้เลยคุณผู้ชม ผมเอารถคันนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งกับผมไม่ได้ นะครับ มันไม่มีตัวงัด ทุกอย่างมันกำลังไปได้ด้วยดีแล้วแท้ๆนี่กูต้องมาเริ่มเล่นใหม่เพราะอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถคันใหม่
Bye, have a great time.
คุณผู้ชมรู้เลยไหมผมไม่ยอมแพ้ ผมจะต้องเดินไปจนกว่าผมจะเจอเศษรถแล้วก็ประกอบรถคันนั้นขึ้นมาใหม่ แล้วสิ่งที่กูพูดไม่รู้ว่ากูจะทำได้จริงหรือเปล่า <laughs> ผมต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ด้านหลังเว้ย สงสัยผมคงจะเอาชีวิตรอดได้ อ้าว สงสัยกูคงมาได้เพียงเท่านี้แหละคุณผู้ชม กูว่ากู GG ละ เคาะซ้ำกำซัดชัดๆพวกแกอุ้ง บาบานะโอ้ย เอาอีกแล้ว แวมไพร์ อย่าเพิ่งเข้ามา ตะกี้แม่ง teleport มาใส่กู โอ้โห โอ้ เอาเหรอวะ เอาเหรอวะ เอาเหรอ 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 ฮะ มึงเอาเหรอ แวมไพร์ก็แวมไพร์ดีวะ เข้ากิโลเมตรที่6แล้ว วี่แววในการเจอโครงรถก็ไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ปิดคลิปแม่งเลย